สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับวันนี้ครับ กลับมาเจอกันอีกรอบครับ ก็วันนี้ครับคงเป็นวันหยุดของใครหลาย ๆ คนนะครับ วันนี้ครับเป็นวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์นะครับ น่าจะเป็นวันหยุดของการ ที่ คนชอบตกปลานะครับ อย่างน้าๆชอบตกปลาก็คงต้องออกตกปลาแน่นอนครับ วันนี้ก็น่าจะ ส่วนใหญ่ครับ น่าจะออกตกปลานะวันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ผมจะพาทุกท่านครับไป ตกปลานะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงอากาศที่หนาวเย็นนะครับ หนาวเย็นวันนี้ครับ เราจะพาทุกท่านไปบ่อใหม่ครับบ่อใหม่ เป็นบ่อใหม่ครับ เป็นเก็บตกนะครับ เก็บตกปลาน้ำแรกครับเป็นปลาเมื่อวานเป็นน้ำหัวนะเก็บตกน้ำแรกก็บาทชิวๆครับ วันนี้ 150 บาทครับ สไตล์เราครับก็เก็บตกไปครับบาทไม่แพงนะก็ตกปลาเพื่อหาความสุขนะครับ ก็วันนี้ครับเดี๋ยวไปเจอกันครับที่บ่อใหม่ครับ บ่อนี้ครับชื่อว่าบ่อตกปลา บวกหลวงบวกหลวงฟิชชิ่งนะประมาณเนี้ยครับผม ก็จำไม่ค่อยได้เนาะมันเป็นบ่อใหม่เนาะชื่อก็ไม่ค่อยคุ้นครับบวกหลวงครับน่าจะเป็นบวกหลวงฟิชชิ่งครับเป็นบ่อกลมๆนะครับวันนี้เป็นบ่อกลมๆครับบ่อสวยนะครับวันนี้บ่อสวยบ่อกลมๆไม่ใช่บ่อสี่เหลี่ยมนะโอเคครับวันนี้เราไปเดี๋ยวเราไป เจอกันที่บ่อครับว่าสถานการณ์บ่อจะเป็นยังไงครับคนมีขนาดไหนตอนนี้ก็7:30นะครับออกเดินทางอยู่ระหว่างการเดินทางกันน่าราวๆน่าจะ8 โมงนะครับ8 โมงน่าจะถึงบ่อนะครับ ก็วันนี้ครับ บ่อใหม่เนาะอากาศหนาวเย็นก็ไม่รู้จะเป็นยังไงครับ วันนี้วันอาทิตย์ครับคนน่าจะเยอะพอสมควรนะผมว่านะก็มันเป็นวันหยุดเนาะก็วันนี้ครับตกปลาชิวๆครับโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บ่อครับผม ไปกันเลย แล้วครับถึงแล้วถึงแล้วครับถึงแล้วโอ้โหเรามีครับมือหนึ่งสปีด9ครับโอ้โหรออยู่นี่ครับนี่ครับมือหนึ่งสปีด9ครับโอ้โหวันนี้ครับผมจะตามดูผลงานของคุณครับว่าคุณจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ครับ ครับเอาครับเอาให้สุดฝีมือนะครับ วันนี้ครับนี่ครับทีมงานสปีด9ครับมือหนึ่งนะครับมือหนึ่งนะครับสปีด9ครับส่งตัวแทนมาครับนี่ครับดูหน้านะดูตาดูตานะนี่ครับไปที่ไหนไม่เคยปามนะครับนะครับ ครับ โอเคครับวันนี้ครับบรรยากาศที่บ่อครับโอ้โห มีน่าจะประมาณ10สายครับตอนนี้ครับน่าจะมา10สาย10นิดๆครับน่าจะมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับนี่แล้วครับมีอาการแล้วครับ มีอาการแล้วครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับสุดยอดจริงๆครับวันนี้ครับวันนี้ครับ อย่านะครับอย่านะครับอย่าออกอาการอย่างวันนั้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราขนของกันครับ ทุ่นคอนโดตุ่นลำพู จัดไป โอเค มาแล้วจี้ข้างหลังครับ มาละมาละมาแล้วครับเพื่อนๆมาละ ไม่แตะข้างหลังแล้วครับแม่นแล้วครับ แม่นแล้วครับ มาละ มาละ ใช่มันแน่นอน 100% เป้าหมายของเรา
ห้องแน่เจ๊ในห้อง นอกห้อง ที่หลังตู้
เอาเว้ย
ตู้ที่ยัง ที่จะมีกันลอกนะ ไอเบดึงยอฟูฟูนนะ
โอ้ตัวแรกก็เยอะครับเยอะมาแล้วครับตัวแรกก็เป้าหมายของเราครับมาแล้วครับ เป้าหมายของเราครับ เป้าหมายของเราครับนี่ครับ ปุ้มปุ้ยครับเป้าหมายของเราครับมาแล้วครับ มาแล้วครับเป้าหมายของเราครับ เป้าหมายของเราครับ ตะฟังสูงขนาด โอ้ ตะฟังสูงขนาดปะ อย่างนะ ฟังสูงขนาดไหม ไม่ยอมไหมเมื่อกี้ก็เหมือนจะยอมเนาะ ยอม เร็ว โอ้ยตายแล้ว โอ้ โอ้ โอ้ยตายแล้ว แล้ว โอ้ โดนแล้วครับตัวแรกครับมาแล้วครับเป้าหมายของเราครับโอ้ยา หัวจะมาครับเพื่อนๆ10 โมงปลายโอ้โหโอเคครับผม โอเคครับเพื่อนๆหลังจาก 10:23 นาทีครับเราได้ปลาตัวแรกไปแล้วครับตอนนี้ครับ เรามาเริ่มกันใหม่ครับอ๋อเราเริ่มเรียนรู้แล้วครับว่าอ๋อนี่มันคือปลาในครับเม็ดแบบนี้ครับ ก็นึกว่าเป็นปลานิลครับ ก็นึกว่ามันเป็นปลานิลครับเพื่อนๆมาแล้วครับเม็ดเดินมาแล้วครับมา 10 โมงกว่าครับมันมาแล้ว มันมาแล้วครับ10 โมงกว่าครับอ่ะเดี๋ยวตั้งทุนครับ ตั้งทุนเดี๋ยวตั้งกล้องใหม่ เอาละครับมา โอเค เม็ดแตก โอ้มาแล้ว เนี่ยเด่นแล้ว เข้ามาเฮ้ยห้องสี่มาได้เลย โดนว่ะ โดนเลย ปลานิล ว่าละ สูงขนาด ปลานิลหน่อย มีปนครับมีปน มีปน มันบ่อ มาแล้วครับเพื่อนๆมาแล้วเม็ดมันมาแล้ว หยอดไปที่เม็ดเลย จะโดนตัวที่สอง หัวใจสักคำลงจัดงามเหรอ โอ้ย โอ้ยโอ้ย ดู ลงจัดงามนี่เข้ากินตาโอ้ยนั่นปล่อยไว้ลาน ลงจัดงามนี่ เที่ยงพอดีเลย เที่ยงตรง ไม่โดนครับ นิ้นก็ยัง นิ้นก็ยัง มาแล้วป่ะตัวที่สองป่ะ ว่า เออ มา สุดท้าย มันก็มา สุดท้ายมันก็มา ตัก มาปะตาง่ายกัน ง่ายหน่อย ขอเดียวเนี่ย ไม่ไหนแล้วนะมันจะโอ้โหดูพี่ โอเค มาตัวที่สอง อุ้ยลีลาชิบหาย เนาะ จะมีลีลาขนาดนี้ ตัวที่สองครับ ใช้ประมาณ1 โลครับ โอ้เกี่ยวมุมปากครับ โคตรเขี้ยว
ลมตีได้ ดูสิท่าจะสบายกว่าเขาหน่อย สบายอะสบายขนาด
<laughs>
พอละ
<laughs> เคลียร์คนเดียวเด้อ เคลียร์กับคนเดียว
ไป
ปลานินนะปลานินนะ มันหวานอ่ะปลานินอ่ะมันจะกิน อะไรไอ้ประจอมแล้วมากินอยู่นะ กินเต็มปากเต็มปากแล้วโยกมงดอกมงดอกแล้วมันจะนี่มากินแล้ว หวานอย่างเนี้ย
กันยาวนะมี
โอเคครับเพื่อนตอนนี้ บ่ายโมง 12 นาทีครับมา เริ่มกันใหม่ กับอาการทุ่นช่วงบ่าย เริ่มมีอาการชัดเจนขึ้นครับ อุปสรรค มา ลุย โอ้ยลม โดน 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 โดนอย่างนี้ เขาจะเหมือนที่โซ่ไปตะเพียนเหรอ งามอยู่งามอยู่ โอเค ครับ ตะเพียนใสสวย เฝ้าจัดเหมือนเป็นตะเพียนเหีย จีโพ่โพ่ จีโพ่โพ่ตะเพียนเฉย ตะเพียนครับ
ดูเฟซผม
3 โมงตรง ตัก เวลา ของมันละ
มันขึ้นได้กับสองคนอ่ะ
หาอะไรไกลนะก้าไก่ขึ้นสองคนเหรอ
ขึ้นมาขึ้นได้กะ
โอ้ย ก็ใส่นี่ ไปก็ใส่นี่เหรอ สัตว์ เออ เอ้ยจ้า เอ้ยจ้า มาวันที่สาม มานะ โอเค มาโอ้กินนี้ เรียบร้อยขอบคุณครับ กว่าจะหากันจนเจอ ครับว้ายจ้า ตัวที่สามครับตัวนี้ใหญ่หน่อยตัว โลปลายปาก เต็มปากครับ เต็มปากบนครับ ในคอ
จับผมพอดีกัน ห้างเลย
อื้อหือ
เออยิ่งกว่าลาบความกะ เออ แต่ว่าตัวท่านว่าจะแปลงข้าวมันไก่ทำไมนะได้กี่กำความไม่อยาก
นั่นแหละหมอ เอาไหมมันมีตัวใหญ่แล้วกันว่าผมว่า
ใหญ่แล้วไปเนาะ
แล้วมันมีตัวใหญ่แล้วกันตัวห้ามน้อยไป ใหญ่แล้วก็มี
เสียคนหน้าครับเสียคนหน้า เขาเรียก อันนั้นตาย
มี ติ๊กกี่เฮงนะ เย็บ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 จะจักรบาลมีแก้สายละ
หวาย
เออพูดไปเลย ก่อนดังกวงก็น้ำไหล
อืม
เออไอ้คน
เอาใหม่อีกรอบ
ไอ้เนาะ สงสัยกูไม่ได้เอาปิ๊กบ้านยกกูโตหมด
โอ้ตะเพียนเท่เหรอ
มีด้วยกับกุ้ง
มันเวลา พอดึงมามัน ไม่ให้มันอยู่ ไปจอยแม่พวก ใจเลยมันไม่ได้เคยใช้มานานมากแล้วก็ไม่เคย
มันมีโครงการ พระราชินีเนี่ยคนปล่อยกุ้งลงแม่น้ำเนี่ย พอได้ระยะหนึ่ง มันมี
ของขาย
ในภาพพจน์ที่ว่า แรกๆอ่ะ คือทำดีหมด
มาตอนตะเพียนบ่เฮ้ย
เอาไปซ่อมไปหอม เนาะ พอรับหลังเปิดมาเองก็บอกเนี่ย
ตะเพียนน้อยมวยอยู่เลย
ตัวลูกน่าจะ ตัวมาปล่อยตามแอ่งต่างๆเนี่ย
กัน โอ้โหงาน เดียวไปกี่โมงแล้วเนี่ย
บ่ได้ตีเลยอันนี้ไม่เคยใส่เลย
เรียกกันสีฟ้าเนี่ย
เออเรียบร้อย เห็นมันแตะ
อย่าเลยเกมดีหวานกว่า เฮ้ย ก็เสีย
โอ้ มาโดน
โต๊ะนั่นเลย
<laughs>
สองข้อ ไหนเลย
เฮ้ยมีนะเว้ยมีนะเว้ย เบาเว้ย มีนะเว้ย มากินเว้ย มีนะแต่มากินมายอมกินเว้ย หุ่นถอนที่ยกที่อ่ะ
วนแล้วนะวน
เอออย่าคิดอันนั้นน่ะ อิ่มดีไม่ใส่นี่กินนะ
ครับ
เออ
ปั๊บอะไรกัน
มันเป็นวอกสมันน่ะต่ำเลยนะจีขึ้นเลยน่ะ มันมากินมันต่ำ น่ะดูจีขึ้นแล้ว
เป็นผมไม่อยู่ได้ดอก
เออ โอกาสได้มัน บอกค่อยมีอ่ะ โอ้ ถ้ามาคิดก็มากินได้เหรอ อ่ะยืดทำด้าน อ่ะเจียวมันต้องกินตัวนี้นะ เอาหวานอยู่นี่นะ ต้องสถานหน่อย
เดี๋ยวรู้จะหมด ที่ส่งจากมัน ที่เขาติดอยู่แล้วหรอ ผมก็ใจหัวหล่อ
เออบอกกินนี่เดี๋ยวว่าเอาแล้วเด้อ
มี
พอไม่กินดีๆบอกกินนี่นะ ไม่ยอมกินเว้ย รอครับรอ รอ ดอกนี้ต้องรอ ดอก ที่วนออกไปละ
ผมปั๊บอะไร
แต่ ว่าบอกว่ามันจะหายไปยังกับซับอะไรแก ต้องกล่าวความชัวร์ นะวนเอาวนเข้ามาละวนเข้าวนปิ้งมาละเมื่อกี้วนออกไปเนี่ย โอ้ย ตายละขี้สาเขาจะม้วนเว้ย ซึมละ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  ตอกละ
ถ้าเป็นของคอนี่ให้ยืนได้ละ
ยกละ เมื่อกี้ซึมนะแล้ววัดเงาอีกอ่ะ มันไม่ได้กินนะฮะที่แตกที่หลังทุนนั่นนะ
ถ้าเป็นสองคอนี่เรียบร้อยหน่อยเนาะ
ให้มิสไซของเรา
ยก
เออหายไปอ๋อ เก่งเฮ้ยตัวนี้เก่งตัวนี้ให้บกินพอนะไอ้เจอวัก มา เนิบจะยอกละ
ถ้าเป็นบ้านเบนนี่ห่าวหน่อยเนาะ
โอ้บ่ห้าวแล้วไอ้มันจะให้แต่พยายามมันโตขึ้นได้อะโตได้จนกว่าจะยังเดี๋ยวเจ้านะเอาจนมัน เขามั่นใจว่ามันเข้าปากแต่บางเทื่อมันก็บ่เข้าปากนะเขาก็คือมันมั่นใจที่สุดอะ นี่ไงบอกว่าไอ้มันวัดไอ้มันจะซับ สองคอก็ได้เถอะถ้ามันอันนี้นะมันมาเข้าตีดีมันก็รู้ได้เหมือนกันนะ อยู่ละ โดนจนได้หือน้อยเดียวอยู่ละ โดนจนได้หือน้อยเดียวว่าใส่คอฮะหอเหรอหัน ว่าก็ เต็มปากเลยก็โอ้ รอจนโดนนะหอเหรอโอ้โซ ยอม โอ้เนี่ย รอจนโดนอ่ะ นี่ เนี่ยเอาเข้าปากเนี่ยเอา เรียบร้อยครับผมไอ้ ลีลาชิบหายตัวนี้ โอ้ยอยากกินได้
เปิ้นร้อยเปิ้น
ลีลาขนาดครับเพื่อนครับเนี่ยครับเข้าไปในปากแล้วครับด้วยเนี่ยครับนี่ครับโอ้โหปากบนแล้วครับลีลาชิบหายโอ้ตัวแค่เนี้ย โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้6 โมงครับ6 โมงแล้ว ก็มาสรุปผลงานของวันนี้ครับ ก็ตามนี้ครับ ตามนี้ครับ ปุ้มปุ้ยครับปุ้มปุ้ยจอมลีลาครับผม โอ้โห กับวันนี้ครับปุ้มปุ้ยครับปุ้มปุ้ยจอมลีลาครับ นี่ครับ กับขนมปังปลาสด NK ครับผมนี่ครับปุ้มปุ้ยจอมลีลาครับ ได้ปุ้มปุ้ยมา4 หางครับแล้วปลาตะเพียนอันนี้น้องให้นะครับปลานิลตัวนี้น้องให้ไม่ได้ตกได้นะครับก็โอเคครับตามนี้นะครับผม ผลงานวันนี้ครับผม ก็ จบไปแล้วครับสำหรับงานเก็บตกวันนี้ครับสำหรับบ่อบวกหลวงฟิชชิ่งนะครับก็วันนี้ผมมาตามล่าหาปลาในนะครับปลาในปุ้มปุ้ยจอมลีลาครับเป็นปลาชนิดหนึ่งครับที่ผมชอบตกมันมากที่สุดอีกชนิดหนึ่งเหมือนกันครับมันมีลีลาการกินเหยื่อที่โอ้โหเรียกว่า ถ้าตัวไหนเขี้ยวๆนะเรียกว่าจะโคตรลีลาครับโคตรลีลาเลยครับโอ้โคตรลีลามากก็วันนี้ครับก็ อย่างที่เห็นนะพอได้สนุกครับมีในบ่อครับมีปลานิลครับปลาเบญจพรรณปลาในปลายี่สกปลาตะเพียนในบ่อครับ ปลาสวายก็มีครับ ก็เยอะแยะครับในบ่อนะบ่อไม่กว้างเท่าไหร่ครับเป็นบ่อทรงกลมๆนะกลมๆตกสนุกครับตกสนุกก็มีอาการแทบจะทั้งวันครับปลานิลปล่อยครับปลานิลในบ่อก็มีครับก็เราก็โดนกันนะฮะโดนกันไซส์ทอดไซส์นึ่งไซส์อะไรก็มีนะก็วันนี้ก็ ถือว่าโอเคครับสำหรับงานเก็บตกครับบัตร150 บาทนะครับวันนี้ก็รอตัวไปครับสำหรับปุ้มปุ้ยครับ4 หางวันนี้ครับวันหน้าครับมีโอกาสครับน่าจะกลับมาอีกนะครับกลับมาเยือนอีกครับสำหรับบ่อนี้ครับก็พอตกสนุกครับเนาะก็เป็นงานชิงหลิวงานสปิวหน้าตั้งนะครับขอให้1ขอนะก็โอเคครับพอที่จะ ตกสนุกเหมือนกัน สุดท้ายนี้ครับก็ NK ครับ Fishing Thailand นะก็ขอฝากช่องไว้ด้วยครับสำหรับคนที่ ยังไม่ได้กด Subscribe นะกดกระดิ่งนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กดแล้วก็ขอบพระคุณมากๆครับสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับ วันนี้ครับ NK Fishing Thailand นะครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ ก็คงต้องจากลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ทริปหน้าครับ ไปที่ไหน เดี๋ยวรู้เรื่องครับ โอเคครับผม บ๊ายบาย
NK Fishing Thailand.